6 ความลับของไซบีเรียนที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ข้อ 1ไซบีเรียนไม่ชอบนอน ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา พลังงานล้นเหลือสุดๆไปเลย โอ้โห ข้อ 2 ไซบีเรียนหอนเป็นอย่างเดียวไม่ชอบเห่าค่ะ บางบ้านบอกว่าเงียบกริบเลย แต่ว่าชอบหอนพูดหอนคุย ข้อที่ 3 ไซบีเรียนกินน้อยแต่อยู่นานมากๆ เพราะพลังงานล้นเหลือสุดๆ ยังมีแรงไปวิ่งข้ามภูเขาได้เป็นลูกเลยค่ะ ข้อที่ 4 ไซบีเรียนขนร่วงน้อยมากๆนะคะ หรือว่าแทบไม่ร่วงเลยค่ะ ด้วยสายพันธุ์ที่พัฒนามาใหม่นะคะทำให้ขนร่วงน้อยมากแทบมองไม่เห็นเลย ดูสิแทบไม่มีติดเสื้อเลย ข้อที่ 5 นะคะ ไซบีเรียนเข้าได้กับสัตว์ทุกสายพันธุ์ ไม่ใช่แค่สัตว์นะคะ แม้กระทั่งคนค่ะ เพราะว่าไซบีเรียนเนี่ย friendly สุดๆ และไม่ทำร้ายใครโดยตั้งใจด้วยนะคะ ข้อที่ 6 อายุเฉลี่ยของไซบีเรียนคือ 15 ปี ด้วยเขานะคะเป็นพันธุ์ที่ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงอยู่ตลอดนะคะ แล้วมีอายุเฉลี่ยยืนยาวถึง 15 ปีเลยทีเดียว